ทีแรกกัดผิดครับ โดนแล้วครับ มีแล้วครับมีตัวครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาช่องนี้ครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมพามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับ แต่ผมจะกลับมาซ้ำหมายนี้ครับ หมายนี้คลิปก่อนหน้านี้ลงให้ได้รับชมไปแล้วครับหมายนี้ปลาดุครับ ผมเลยกลับมาซ้ำดูอีกทีครับเดี๋ยวให้รับชมสภาพหมายครับ นี่ครับตรงนี้เป็นบ่อสาธารณประโยชน์ครับ คลิปก่อนหน้านี้ปลาดุมากครับ เลยขออนุญาตวนกลับมาทำคลิปให้ได้รับชมอีกสักรอบนึงครับ ดูซิว่าวันนี้จะดุจริงหรือเปล่าครับ ก็โอเคครับ ก่อนจะที่จะไปเริ่มรับชมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกการให้เกียรติกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบพระคุณทุกการให้เกียรติ กดติดตามช่องนี้ครับ ขอบพระคุณจากใจจริงเลยครับ เดี๋ยววันนี้เหยื่อที่ใช้กับหมายตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็น กบยางตัวนี้ครับกบยางมินิสามเซ็นต์ครับ จากค่ายกบยางอ๊อดเพชรบุรีครับ มาตามหาผลงานปลาช่อนกับ หมายดุๆตรงนี้ครับ แล้วก็มาสรุปกันว่าจะได้ปลาสักกี่ตัวครับกับหมายตรงนี้ครับ โอเคครับถ้าไงเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ไปเริ่มรับชมกันครับเริ่มต้นที่มุมนี้กันก่อนเลยครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ เลิกดีมากครับไม่ร้อนครับ กัดตรงนี้อุ้ยโอ้โหไซส์ดีเลยครับ ยังอยู่หรือเปล่า ลองไปดูมันครับ อยู่ไหน ตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้ยเสียดายครับ กัดโหดมากครับ โอเคครับ ตีใหม่ครับหลุดแล้วครับตัวแรกโอเคครับตัวแรกวัดปลาหลุดไปแล้วครับ ขยับเข้ามาตีด้านในก่อนดีกว่าครับ ตรงบริเวณที่มันหลุดเสียงมันดังครับเดี๋ยวค่อยวนกลับไปตีใหม่ครับ แต่มันดุจริงครับกัดตั้งแต่ไม้แรกเลยครับ ขาดอีกแล้วครับ จะไปดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่าครับ ขาดครับแต่สายยังอยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยวดูว่าตัวปลายังอยู่หรือเปล่าครับ นี่ครับสาย สักครู่นะครับ ปลาไม่น่าจะอยู่ครับ โห มันพาไปนู่นเลยครับ วัดขาดไปเลยครับ นี่ได้เหยื่อคืนครับ ขออนุญาตต่อสายช็อกโกแลตใหม่ครับ มุมนี้อาถรรพ์เหลือเกินครับ รอบที่แล้วมาก็ขาดครับ นี่ครับ ทีแรกกัดผิดครับ กัดซ้ำครับ ผมไปรับปลาตรงนู้นดีกว่าครับ สักครู่นะครับ ผมไม่อยากให้มันหลุดอีกครับ แต้มแรกยังไม่มาเลยครับ ตัวแรกขาด เออ ตัวแรกวัดหลุดครับ ตัวที่สองวัดขาดครับ ยังอยู่ไหมครับเนี่ย ยังอยู่ครับ โห มันค่อนข้างรกครับ มานี่ ยกลอยมาเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กับหมายปลาดุครับ แต่มันดุจริงๆนะครับ คือลงมาตีปุ๊บ ไม้แรกมันกัดเลยครับ ตัวแรกครับ แต่วัดหลุดครับ ตัวที่สองครับ วัดสายขาดไปเลยครับ มาดูไซส์ปลาครับ นี่ครับตัวปลา สลักสามสี่ขีดได้เลยครับ เปลี่ยนสีมาได้เรื่องเลยครับ ไม่ใช่ว่าสีแรกมันไม่กัดนะครับ มันกัดครับ เปลี่ยนเอาเลือกเอาใช้นิดนึงครับ เปลี่ยนมาเป็นสีแดงครับ กบยางมินิสามเซ็นครับ โอเคครับ ผมพาทุกท่านขยับมาอีกหมายนึงครับ เป็นหมายที่อยู่ไม่ห่างจากบ่อสาธารสาธารณประโยชน์เมื่อสักครู่นี่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับ หมายน้ำปลาดุจริงครับ แต่วัดขาดมั่งวัดหลุดบ้างครับ เดี๋ยวขยับมาดูหมายนี้กันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวหมายตรงนี้ผมอาจจะเข้ามาบ่อยครับในคลิปอะครับ แต่ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับเพราะว่าปลาตรงนี้ครับ มันจะเป็นปลาที่แบบว่าวนไปวนมาครับหมายตรงนี้มันเป็นร่องน้ำนะครับน้ำมันก็จะไหล เนี่ยครับ ด้านล่างเนี่ยครับ มันก็จะไหลทะลุ ไปตรงบริเวณใต้ถนนครับ ก็คือน้ำมันผ่านตลอดครับมันอาจจะมีปลาที่แบบว่าเคยโดนเบ็ดแล้ว มันอาจจะเข็ดนะครับแต่มันก็ยังมีปลาใหม่ที่จะวนเข้ามาอยู่นะครับ โอเคครับไปเริ่มรับชมกันครับ มุมด้านหน้าครับ มุมเด็ดเลยครับ ดูที่ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับ กับบ่อสาธารณประโยชน์ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับ ปลาก็กัดดีอยู่ครับ แต่วัดขาดบ้างวัดหลุดบ้างครับ เดี๋ยวขยับเปลี่ยนบรรยากาศหมายมาดูหมายนี้บ้างดีกว่า โดนแล้วครับ มุมนี้เด็ดจริงๆครับ ตีย้ำๆอยู่ครับ ออกมากัดจนได้ครับ นี่ครับแต้มที่สองของวันครับ ใสโอเคอยู่ครับ สักครู่นะครับ ว้ายหลุดออกจากตัวเหยื่อพอดีเลยครับ มานี่ก่อน ปลาหายครับ โอเคครับ gripper ไม่ต้องแล้วครับนี่ครับสายปลา มุมด้านหน้านู้นเลยครับมุมเด็ดครับออกมากัดจนได้ครับสายละสองสามขีดครับ แต้มที่สองครับ แต้มแรกก็กับ บ่อสาธารณประโยชน์ครับ ไปดูตัวเหยื่อครับ ปลาดิ้นหลุดออกจากเหยื่อพอดี เป็นกบยางตัวนี้ครับ กบยางมินิสามเซ็นต์ครับ กบตัวเล็กๆครับ โอกาสได้ทั้งปลาใหญ่แล้วก็ปลาเล็กครับ หาจังหวะวัดดีๆครับส่งเหยื่อให้ทันครับ โดนแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ไซส์ดีครับ ดูในป่านั่นนี่เองครับ จุดชิดตะลิ่งเลยครับ ดูไซส์มันครับ โอ้โห เจอแล้วครับ ไซส์นี้ครับ รับชมชมไซส์ปลาครับ แต้มที่สามของวันครับ นี่ครับไซส์ปลา ตัวสวยมากครับ ประมาณ หกเจ็ด ขีดได้อยู่มั้งครับเนี่ย แต้มที่สามของวันครับเจอแต้มนี้ไปหายเหนื่อยเลยครับ มันกัดอยู่บริเวณชิดตลิ่งนู่นเลยครับ ตรงด้านหน้ามันเป็นช่องน้ำไหลนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับปลามันก็มีพวกปลาที่ใหม่ๆครับ อาจจะมาตามน้ำครับปลาที่มันเคยโดนเบ็ดแล้วมันก็อาจจะไหลไปตามน้ำครับไปอยู่ตรงจุดอื่นครับ นี่ครับตัวมัน ตัวสวยมากครับ มาดูตัวเหยื่อครับ กบยางมินิสามเซ็นครับ พอปลากัดแล้วครับส่งสายให้ทันครับมีโอกาสได้ตัวแน่นอนครับ ปกติร่องน้ำตรงนี้ครับเป็นร่องเดียวกันกับ ที่ได้มาสองตัวก่อนหน้าเนี่ยครับที่ไม่ใช่บ่อสาธารณประโยชน์นะครับ ไม่ค่อยได้แวะตีครับตรงนี้ เจอลุงด้านนู้นครับ ใจดีมากครับบอกว่าตีได้ครับและให้เดินเลาะเข้าไปด้านในครับด้านในมีบ่อด้านนู้นนะครับ บริเวณในบ้านครับ แต่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับไว้เข้าไปตีได้ครับลองไปตีดูครับ ต้องขอบพระคุณลุงเลยครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนครับ ลุงใจดีมากครับ นะครับลุงเดินอยู่นะครับ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ว่าให้เข้าไปตีข้างในเลย ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปแล้วครับ <laughs> ใจดีมากครับให้เข้าไปตีข้างในเลยครับ คือปกติหมายตรงนี้ครับอยู่หน้าบ้านเขาผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแวะตกอยู่แล้วครับ อันนี้คือ ให้เข้าไปตกในบ้านเลยครับ บอกว่าหมามีครับแต่ไม่ค่อยกัดเดี๋ยวค่อยกลับมาตีด้านนี้ครับสวยมากครับ ขอบคุณนะครับ ฮะ ได้มาสองตัวตรงด้านนู้นครับ ครับ ตรงสระบัวหลวง ไปทางไหนทางนี้ครับ อืม หมายแหน่สวยๆเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่า จะมีปลาหรือเปล่าครับ พอดีลุงก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลองให้เข้ามาตีดูครับ มีปลาขยับอยู่ด้านหน้าครับ เจอแบบนี้รู้สึกว่า ตื้นตันครับ เดี๋ยวให้ได้ตัวใหญ่ก็ไปถามว่า ลุงอยากเอาไว้กินป่ะ แค่ร่องหน้าบ้านนะคือผมก็ ไม่กล้าตกแล้วครับ แค่เดินมาถามดูครับ ลุงบอกว่าตกได้ครับ แล้วก็มีบ่ออยู่ด้านในบ้านนี่ครับ ให้ลองเข้ามาตกเลยครับ มีแล้วครับมีตัวครับ โดนแล้วครับ เตออยู่พักครับ ใส่โบอีกแล้วครับตัวนี้ ขอบพระคุณลุงมากเลยครับ ที่ทำให้ผมมีผลงานครับ ลุงใจดีมากครับ ดูสายปลาครับ มิดคอเลยครับตัวนี้ สักครู่นะครับ นี่ครับตัวปลา ลุงบอกว่าให้ลองเข้ามาตีดูหน่อยครับว่ามีปลาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ไซส์สักห้าหกขีดได้อยู่ครับตัวดำปีเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปถามว่าลุงกับป้าจะไปทำกับข้าวครับ ถ้าเอานะครับผมให้หมดกระชังเลยครับ มันกัดลูกปลาครับ ตอนแรกขออนุญาตลุงตีฝั่งนี้ครับ ลุงบอกว่าตีได้ครับแล้วก็เข้ามาตีในบ้านด้วยครับ ต้องขยับไปตีเหลี่ยมนู้นครับ กัดลูกปลาอยู่ตูมใหญ่เลยครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับพุ่งมากัดครับ แต้มที่ห้าของวันครับ นี่ครับตัวปลา ตอนแรกตีอยู่ในบ่อด้านในครับที่ลุงให้เข้ามาครับ ลุงน่ารักมากครับ ดูไซส์ปลานะครับ ตอนแรกผมอุ้ยตอนแรกผมขอตีอยู่ด้านนู้นนะครับเป็นด้านที่ติดถนนครับ เดี๋ยวถ้าลุงจะเอาปลาทำกับข้าวผมให้หมดกระชังเลยครับที่แต้มที่ห้าครับ แลกกันครับกับที่ลุงให้ผมมาครับคือน้ำใจครับ เป็นกบยางตัวนี้ครับ กบยางมินิสามเซ็นต์ครับจากค่ายกบยางอ๊อดเพชรบุรีครับ ผมว่าจะเลิกตกแล้วครับ เดี๋ยวเขามาปิดคลิปกันครับ เดี๋ยวไปถามป้าครับว่าเอาปลาหรือเปล่าถ้าเอาปลาผมให้หมดกระชังเลยครับนี่ครับ ทั้งหมด ห้าตัวครับวันนี้ กับหมายบ่อสาธารณประโยชน์หนึ่งตัวครับ ขยับหมายหมายได้สองตัวครับแล้วก็มาหมายตรงนี้ครับ ที่ลุงกับป้าแกใจดีมากครับให้เข้ามาตกในบ้านเลยครับ เดี๋ยวไปถามป้าครับ ป้าเอาปลาเอาปลาไว้ไหมครับ เอาเอาปลาไว้ทำกับข้าวปะ เอาผมให้หมดเลยครับ ไม่ไม่เอาครับ อ๋อนึกว่าจะเอาไว้ทำกับข้าว ถ้าจะเอาก็จะให้ไว้หมดเลย ข้างในก็ไม่มีคนเอาครับ ข้างในมีใครเอาไหมครับ อืม ปลาช่อนครับขอบคุณครับป้า <laughs> เดี๋ยวผมไปแล้วครับขอบคุณครับ ป้าไม่เอาปลาครับ ขอบฝากขอบคุณลุงด้วยนะครับฝากขอบคุณลุงด้วยครับ โอเคครับได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการออกหมายวันนี้ครับ ปลาทั้งหมดได้มาห้าตัวครับเดี๋ยวผมไปรับชมปลาครับสักครู่นะครับ นี่ครับ ตัวปลาทั้งหมดห้าตัวครับ โอเคเลยครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็หมายแรกครับหมายแรกเป็นบ่อสาธารณประโยชน์นะครับ หมายที่ปลากัดดุๆครับแต่มันกัดดุจริงๆครับแต่ผมได้ปลามาแค่แต้มเดียวครับ วัดขาดมั่งวัดหลุดมั่งครับเลยขยับมาอีกหมายนะครับขยับมาอีกหมายหนึ่งก็ได้ปลามาสองแต้มครับ เป็นหมายร่องน้ำนะครับแล้วก็หมายสุดท้ายหมายนี้ครับหมายที่ผมประทับใจมากครับ คือหมายตรงนี้ผมขออนุญาตลุงที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่ด้านในครับ เพราะร่องน้ำนี้มันอยู่หน้าบ้านลุงครับ ลุงบอกว่าให้ตกได้เลยครับ ที่ผมประทับใจคือลุงบอกว่ามีบ่ออยู่ด้านในอีกหนึ่งบ่อครับ ว่าให้ลองเข้าไปตกได้เลยครับ คือผมตั้งใจว่าถ้าเกิดได้ปลามาครับ ลุงจะให้ผมมาแล้วครับคือแกให้น้ำใจที่ดีงามมากเลยครับ ผมกล่าวว่าถ้าเกิดได้ปลามาทั้งหมดถ้าเกิดลุงกับป้าแกจะเอาปลานะครับผมให้จะให้แกหมดกระชังเลยครับตามในคลิปเลยครับผมไปสอบถามป้าครับป้าบอกว่าที่บ้านไม่มีคนกินปลาช่อนครับ ผมก็ต้องขออนุญาตเอากลับแล้วกันครับ ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกสุขใจด้วยครับ ว่า ลุงกับป้าใจดีมากครับวันนี้ก็ผลงานปลาทั้งหมดห้าตัวนะครับได้มาจากกบยางตัวนี้ครับเป็นกบยางมินิสามเซ็นต์ครับจากค่ายกบยางอ๊อดเพชรบุรีนะครับ ก็โอเคเลยครับสำหรับวันนี้ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับรบกวนฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกดติดตามไว้นะครับ ช่องนี้มีผลงานให้รับชมอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ